สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มา โอ้ย มาเด้อ มาเด้อ <laughs> หิวข้าวมากเลยเพื่อนๆ เลย มากินกัน โอ้ย มาเด้อ ใครจะกินก็มาเด้อเพื่อนๆ กินแล้วไม่รีไม่รอแล้ว ปลาซาบะ <laughs> วันนั้นที่ไปหาซื้อมันไม่มี มีที่แบบที่เขาหมักมาแล้วอ่ะเพื่อนๆ โอ้ย ร้อน ร้อนมือ มาเด้อ หิว ถ่ายให้ดูแล้ว บ่าย 2 กว่า กุ้ง เกิดมาก็เพิ่งเคยได้กินเด้อเนี่ย ยังไม่ได้กินหรอก เพิ่งจะ <laughs> ซื้อมากิน แถวบ้านยายมันไม่มีเนาะ ใหญ่ๆ แบบนี้ แฟนยาย กินข้าวจนแกนอนจนแกนู่นตื่นไปตัดหญ้าแล้ว พอดีไม่ต้องทำกับข้าวไง ยายก็เลยได้ทำงานอยู่ในสวนนาน ไม่ได้กินนานมากเลยเนาะ เมี่ยง กินเมี่ยงต้องกินใจเย็นๆ ได้กินแล้ว กุ้งตัวใหญ่ๆ กับเขาได้กินแล้ว มันมีหกตัว ห้าตัวหรือหกตัว มันแพงกว่าหน่อย ยายก็เลยไม่เอา แค่นี้ก็ใหญ่แล้วสำหรับยายเนาะ <laughs> บรรยากาศสุดยอด วันนี้คนมองเลยคน <laughs> วันนี้ยอม ยอม ยอมให้ดอกไม้เอาไปกิน คนขอกินข้าวให้อร่อย คนขอกินเมี่ยงให้แซ่บๆ พอ ความสวยให้ดอกไม้เอาไป เปลือกกุ้งเนี่ยยังไม่ได้ทิ้งเด้อ หลังไมค์มาเล็มอีก เออ ไม่ใช่ว่าจะทิ้งง่ายๆ เออ ฟ้าร้อง ฝนจะตกอีกแล้ว ฟ้าร้อง อื้อหือ ใหญ่แท้ บางคนว่าทำไมต้องกินคำใหญ่ <coughs> อันเนี้ยมันต้องกินคำใหญ่เนาะ มันไม่ใช่กินข้าวกินส้มตำกินอะไร เมี่ยงอะวันนั้นยายกินขาหมู <coughs> ยายบอกแล้วเนาะ เมี่ยงขาหมูวันนั้นอะมันห่อเนาะเพื่อนๆเนาะมันหลายอย่าง มันก็เลยต้องคำใหญ่เนาะถ้าเราใส่ไม่ครบทุกอย่างมันก็ไม่อร่อย ทีนี้เราห่อมันก็เลยทำให้ใหญ่หน่อย กินเหมือนกระต่าย กระต่าย กินตามกระต่าย ไปเพื่อนๆ แค่นี้ละ อิ่ม อิ่ม ตอนเย็นก็เนี่ย แค่นี้ก็จบ อันนี้มันช้าแล้วเนาะ บ่าย 2 บ่าย 3 แล้ว ตอนเย็นก็กินแค่นี้พอ บ๊ายบาย คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ กับข้าวไม่เท่าไหร่นู่น ดูซ้ายขวา <laughs> เนาะ